อ่ะหนูหนูให้ให้เห็นนี้สิเออโอเค
พ่อกดตรงไหนอ่ะ
นี่พ่อกดถ่ายไว้อยู่นี่ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วหนูถือไว้เลย ถือไว้เลยถือไว้อย่างนี้เลย อ่า ชึบ อ่ะถือยกไว้สิเออ อ่ะยกไว้ถือไว้เออ
พ่อถ่ายได้ไงอ่ะ
อ่าหนูหนูถ่ายพี่ลินเลย นั่นแหละนั่นแหละตอนนี้คือเรากำลังถ่ายอยู่ เราถ่ายเป็นวิดีโอ เล่น
พ่อคะอยากเล่น Roblox อ่ะ เล่น Roblox ได้ไหม ทำไมอ่ะ
อ้าวหนูไม่ถ่ายวิดีโอ
พ่อหนูจะเล่น Roblox อ่ะ พ่อคะหนูหนูเล่น Roblox ได้ไหม
อ่ะถามแม่ที่ไปถาม
แม่ แม่ แม่คะ
อันนี้ให้พ่อให้พ่อเดี๋ยวล่วง
ทำเน็ตให้หน่อยหนูไม่มีเน็ต
อ่ะเดี๋ยวรอก่อน เอามานี่เอามานี่
พ่อ
อ่าหนูใช้เครื่องแม่หนุ่นไป อันนี้ใช้ไม่ได้พ่อจะมาถ่ายรูปพ่อไม่ได้ให้มาเล่น
หนูอยากเล่น Roblox เครื่องเครื่องแม่ไม่มี Roblox อ่ะ
ไม่มีแล้วมิลิ
เอ๋อย่างนั้นเลยเหรอ
พ่อจะเอามาถ่ายรูปพ่อไม่ได้เอามาเล่น เดี๋ยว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 พ่อทำให้ อ่าหนูถ่ายรูปพี่ลินอ่าหนูถ่ายรูปพี่ลินหนู ถ่ายรูปพี่ลิน
นะ อย่างนั้น
และจบไปแล้วนะคะของคณะสีชมพูขอเสียงปรบมือให้อีกรอบหนึ่งนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเก็บของนะลูกเวลายังเดินอยู่นะอย่าลืมเก็บของนะคะเก็บของด้วยนะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
Lead basic basic นับสามสี่ หนึ่งสอง Pink Panther จ๋า Pink Panther จ๋า พวกเราคณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Pink Panther จ๋า เรามาเชียร์ตัวนะ เราจะแพ้เขานะ ถ้าเธอแพ้แล้วโป้งนะ เก่งจัง ชมพูเก่งจัง ไทยดังช่างเขา ของเราดังกว่า สู้เขา ชมพูสู้เขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลงสนามพร้อม สามสี่ ลงสนาม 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 ลงสนามด้วยความสง่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองส สี่ห้าหกเจ็ดแปดเย้ยฟ้าพร้อ
ดูดูดูด้วยความบังเอิญ
ม สามสี่ เย้ยฟ้า
ฮะ <laughs> อ๋อครับ <laughs> ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลุกขึ้นสู้พร้อม สามสี่ ลุก ลุกลุกลุกขึ้นสู้พร้อม ลุก ลุก ลุกลุกขึ้นสู้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรถตุ๊กตุ๊กพร้อม สามสี่ รถตุ๊กตุ๊ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไก่ย่างพร้อม สามสี่ ไก่ย่างถูก ไก่ย่างถูกค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กรรมการพร้อม สามสี่ กรรมการกรรมการเข้าหา เปิดแม่มาเปิดแม่มากรรมการ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เขาประกวดกันเป็นทีม
มัดบริบูรณ์พร้อม
<laughs>
สามสี่ บริบูรณ์เป็นงามเด่นเป็นสง่า ให้วิชาความรู้แก่บุตรหลาน
แล้วรู้เดินไปยังไง
เปลี่ยนมาตามสัญลักษณ์สีสีฟ้า เหลืองเขียวสัญลักษณ์ประจำมัน เหลืองดำสัญลักษณ์สดใส หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs>
ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืมไม่ทันหรือไงวะอืม
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงอยู่ข้างๆเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันจะไม่จบ
พวกเราคณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สีชมพู ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ขอบคุณ
เก่งมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีชมพู นะคะ อ่าตอนนี้ เท่มากหล่อเท่สุดๆไปเลยเออธรรมดานะคะ อ่าสีชมพูนะคะทำเวลาไปอยู่ที่เก้านา เก้านาทีนะคะสามสิบเอ็ดวินาทีนะคะเก้านาทีสามสิบเอ็ดวินาทีนะคะสีชมพูทำไป